สวัสดีครับตำซาครับ
Ake ividTV ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่สยิว
สยาม สยามสยาม
สยามถูกแล้ว
สยาม สยามสยาม
เราอยู่กับรายการ
เตะปาก เราจะมาสมมุติกันนะชัดสมมุติ
สมมุติว่าครูยังเด็กตัวก่อนเล็กและยังเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เราจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้นย้ำนะครับเรื่องสมมุติทั้งสิ้นย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องสมมุติทั้งสิ้น
ว่า ไม่ใช่ จะย้ำอีกนานไหม
ถ้าคุณยังไม่ได้ยินเรื่องสมมุติทั้งสิ้นครับผม
ไปแล้ว
แล้ววันนี้เรื่องที่เราจะพูดก็คือ
แท็กซี่ครับผมเบื่อไหมครับกับการที่คุณเจอปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธ
ผู้โดยสาร
รถ ไม่ไปส่งรถแก๊สหมดไกลกันไปใกล้กันไป
วันนี้เราก็จะเอาเรื่องสมมุติเหล่านี้ไปถามนะฮะนอกจากวันนี้เราถามแล้วเราจะรับหน้าที่โดนทำโทษแทนครับผมโดยมีบทลงโทษ A กับ B นะครับบทลงโทษ A นั่นก็คือแป้งนะฮะโรยหัวโรยหัวโรยหัวฮะแล้วเอาถุงเท้าตีหัวครับผมให้ฝุ่นนี่มันฟุ้งกระจายไปเลย
แล้ว
และบทลงโทษ B ก็คือ
วิ่งรอบสยามเลยครับแล้วตะโกนว่าผมขอโทษผมขอโทษผมไม่รับผู้โดยสารผมขอโทษ
แล้วให้ผู้ที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นคนเลือกนะครับว่าใครที่จะโดน A หรือ B เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยครับ
ถูกต้อง ไปเลยดีกว่า ไปทางนู้นทางไหน
ว่ายน้ำไปดีกว่า
และตอนนี้เราอยู่กับคุณ
ตอนนี้เราอยู่กับ
กิฟค่ะ
คุณกิฟ
กิฟต์นะครับผม
กิฟซี่หรือกิฟซ่าจ๊ะ
กิฟโซ่
กิฟโซ่ไม่มี
นี่
โอเค เคยเรียกแท็กซี่แล้วปฏิเสธไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
บ่อยไหมฮะ
บ่อยใช้ได้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ จะเจอแถวแถวสยามตรงเนี้ย
บ่อยค่ะ เคยค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะทำบุญนะครับมาได้เลยนะครับที่ใต้ BTS สยามนั่นเองฮะอยู่บริเวณหน้า
แห่งนี้
True Coffee นั่นเองนะครับผมและวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่เลยครับผม สวัสดียัง
บาย
ประเด็น
ครับผม เคยโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่รับไหม
เคยค่ะ
ประจำเลยวันนี้นะครับน้องปามี่นะครับได้แปลงโฉมมาแล้วนะครับ
ได้รับ เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณปามี่นะฮะปามี่อีปานเจริญนะฮะ
ไม่ใช่
ดาดาดาดช่วยสอนหน่อยค่ะจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้ว
ชอบไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรครับผม
ป๊อปค่ะ น้ำตาลค่ะ
เคยเจอไหมที่แบบว่าโบกแท็กซี่แล้วเขาบอกไม่ไป
ครับผม ไม่ไป
เคยค่ะ
เคยเอาละครับและตอนนี้เราอยู่กับคู่รักแห่งปีอีกหนึ่งคู่นะครับผม
นั่นก็คือคุณ
เชนครับ
และคุณ
ต๊อบค่ะ
รักเคยเรียกแท็กซี่โบกแท็กซี่แล้วเขาปฏิเสธเราไหมครับ
อ๋อ
เคยค่ะ
เคยครับบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อย
บ่อยเหมือนกันครับบ่อยครับและตอนนี้เราอยู่กับคุณ
บ่อยนะ เราอยู่กับคุณ
ปูค่ะ
ปูมันมีแปดขาสองขาหน้าแล้วแบบไว้นี่ดอกไม้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีใครเบรกกูเลย
เคยโบกแล้วไม่รับไหม
เคย
ครับผม
ติ้ง
นี่นะครับเราอยู่กับน้อง
วะ
พราวค่ะ
และน้องพราวนี้นะครับประวัติความเป็นมาของเขานะครับที่
เขาเกิดวันที่
10 ธันวาค่ะ
10 ธันวา
10 ธันวาคมนะครับ
จะไปถาม คำถามของเรานะฮะสิ่งที่เราจะถามน้องเราก็คือ
เคยขึ้นแท็กซี่แล้วเขาปฏิเสธเราไหม
เคยค่ะ
น้องชื่อ
น้
เจนค่ะ
องเจน
น้องเจนยานทิพย์นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเขาสัมผัสได้ง่ายเหลือเกินเออาคนลุกเออาคนลุก
ยานทิพย์นั่นเองนะครับผม
ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ ยิ่งกว่าจุดอื่นที่สุดเลย
เจนขนลุกไปหมดแล้ว
ฝน
น้องฝนนะครับผมน้องเจนกับน้องฝนนะครับเป็นคู่เลสดี้นะครับผม
ผม ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ น่ารักมากเลย เคยโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ปฏิเสธไหมครับ
เคยค่ะ
เคยนะ
เคยป่ะ
เคยค่ะ
เราอยู่กับตัวละครที่หลุดออกมาจากใน
เกมชื่อเกมว่า
คันลอย
วัครอยนะครับผม
มิโคโอะนิ้งค่ะ
เซล่า
เซรามูนค่ะ
ลินค่ะ
น้ำใจค่ะ
น้ำฝนค่ะ
พี่น้องกันไหมเนี่ย
นะครับ เนี่ยเคยเจอบ้างเปล่าที่เรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ปฏิเสธเราไม่ไปเคยไหม
โคตรบ่อย
มาก
ทุกเช้าไปมหาลัย
ที่สุดอะค่ะ
เป็นประจำค่ะ
เป็นประจำนะครับ
โอเค
นี่คือเสียงการันตีแล้วนะครับว่าพวกเขาเหล่านี้ได้ถูกปฏิเสธระนาวอะไรครับและตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการบริหารกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งวันนี้เราจะสัมภาษณ์เขา
คิดยังไงครับกับการที่แท็กซี่เนี่ยไม่รับผู้โดยสารครับ
ผมก็คิดว่าแท็กซี่เนี่ยไม่รับก็เรื่องของเขานะก็ไม่รับก็ไม่ต้องขึ้นก็ไปขี่จักรยานเอาอ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับมา ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบาสครับ
เป่าแคนมานานยังครับ
แซกครับ
อะไรนะแซกโซโฟน
มีเซ็ก
ไม่ใช่แซกน้องบาสเคยไปเรียกแท็กซี่แล้วเขาแบบปฏิเสธแล้วอ่ะ
เคยครับบ่อยมากเลยครับ
บ่อยมากเลย
น้องมิ้นค่ะสมโอ
จากโรงเรียน
เซนโยเซฟบางนา
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เด็กน่ารักมากเลยรู้จักครับผมเซนโยเซฟบางนา
โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
อยู่แถวๆบางนาไง
แบริ่ง
อยู่แบริ่ง ก็แบริ่งเลยบางนาไปนะนิดเดียวแถจริง
ๆเราเคยบอกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่รับไหม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เราอยู่กับ
กิจกรรมกีฬาสีคณะพุทธรักษาสีชมพูโรงเรียนราชดำริวิทยาลัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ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 
มหานครอมรรัตนโกสินทร์
ยาวไปยาวไปรู้จักน้องๆกันดีกว่า
มิ้นค่ะ
นัทค่ะ บุ้มค่ะ
เราเคยขึ้นแท็กซี่แล้วเขาปฏิเสธไหม
เคยไหมเคย
ค่ะ
เขาให้เหตุผลทำไมว่าทำไมถึงไม่ไป
ส่งรถครับ
ส่งรถ
ไปส่งรถ
อยู่ดีก็บิดดื้อๆครับไปดื้อๆเลย
วันก่อนที่มาสอบเนี้ยก็โดนแท็กซี่บอกว่าใบทะเบียนขาดแล้ว
ใบทะเบียนขาดแล้วแล้วมึงออกมาวิ่ง
ใช่แล้วมันจะออกมาทำไมในเมื่อแบบถ้าขาดไปแล้วก็อยู่บ้านไม่ดีไม่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยจะออกมาทำไมตอนแรกคือเหมือนกับก่อนหน้านี้เราเรียกใช่ปะไม่รับเราอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ทะเบียนขาดแต่พอเขาเลยไปอย่างเงี้ยก็มีคนโบกบอกว่าไปตรงนี้หน่อยเขาไป
โอ้โห
แสดงว่ามึงไม่รับอะไรคือมึงไม่ต้องบอก
ใช่คือมึงจะไม่รับมึงไม่ต้องอ้างเลยดีกว่า
ส่งรถแก๊สหมดหน้าตาโบราณน้องพี่ส่งรถพี่ไปไม่ได้จริงๆส่งรถค่ะ
ส่งรถ
ไปมันไกล
ส่งรถค่ะไม่ไป
มันไม่คุ้มอะครับไปแล้วมันไม่คุ้ม
ไปแล้วมันไม่คุ้มนี่ไปดาวอังคารเลยไปแล้วกลับไม่ได้เสียเป็ด
ผมรีบไปส่งรถครับ
ส่งรถ
รถติดไกลเกินไกลไม่ไปส่งรถส่งรถค่ะ
ส่งรถ
ไกลค่ะ
จากไหนไปไหนครับ
แต่รู้จักค่ะไปประมาณบางบัวค่ะ
ติดธุระอะไร
ติดธุระ
แก๊สหมดโบกมือ bye bye แล้วก็ขับเลย
น้ำมันแก๊สจะหมด
น้ำมันหมดแก๊สหมด
ส่งรถไม่ไปไปไม่ถูก
ไปไม่ถูกมึงมาขับแท็กซี่ทำไมวะ คือไม่เข้าใจไงคืออะไรอ่ะ
แล้วจะขึ้นทำไม
แล้วมึงมาขับทำไมดีกว่ามึงกลับบ้านไปอยู่ไปอยู่บ้านเลย
ใช่ไหม
เติมแก๊ส
เติมแก๊ส
ส่งรถ
มันใกล้ไปอ่ะ
มึงให้กูโบกไปเชียงใหม่ไหม
ไม่เมื่อกี้ไกลๆไม่ไปนี่ใกล้ไปโอเค
คือกูต้องบอกว่าพี่ไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ไกลพอไหม
หรือว่าพี่ไปตรงไหนได้ที่มันพอดีพอดีกับมึงอ่ะ
แต่มึงอ่ะ
ยังไม่เคยเจอใช่ป่ะที่แบบว่าเข้าไปปั๊มแก๊สนี่เคยแล้ว
ไปบ่อยเจอ2 ครั้งแล้วคือประมาณว่ารับนะแล้วเขาก็บอกว่าขอเติมแก๊สแป๊บนึงนะก็ไม่กดมิเตอร์หยุดด้วย
นั่นไงนั่นไง
ทีนี้พอเขาเข้าไปเติมเงินเราก็ขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
ใช่
แล้วมาถึงปลายทางเขาหักไหม
บางคนก็หักแต่บางคนก็ไม่หักหนูแบบกระซิบแม่แบบแม่บอกเขาไหมแม่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกไม่กี่บาทเอง
ไม่เป็นไรหรอกแม่เข้ามานะเดี๋ยวพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ข้างนอกแล้วทำไมพ่อแม่เข้ามาแม่อยู่ข้างในแล้วนะแม่เข้าบ้าน
แป๊บครับแป๊บ
ฝนค่ะ
วันนี้เรามีคำถามมาถามซึ่งเป็นเรื่องสมมุติล้วนๆเลยนะฮะคำถามถามว่า
อะไรวะ
สมมุติว่าเราเนี่ยไปโบกรถแท็กซี่
ใช่
แล้วรถแท็กซี่เนี่ยปฏิเสธอย่างแรกเลยที่เราอยากจะพูดกับมันมากเลยคืออะไรครับ
จะรีบไปไหน
แล้วมึงกดว่างทำไม
แล้วมึงกดว่างทำไม
มึงอะกดว่าง
มึงอะกดว่างทำไมไม่รับกูมึงจะรับใคร
ไปเดือด
เป็นกลาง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 
ทำไมไม่รับมีตังค์จ่ายเหมือนกันนะ
กูรีบมึงจะไปไม่ไป
กูรีบตอนนี้กูปวดขี้มากเลยเนี่ย
จะรีบส่งรถไปไหนคะ
ส่งรถหาพ่อเธอหรือ
ช่างมันเถอะกูไม่ไป
กูไม่ไป
มึงไม่ไปนะกูไม่ไป
กูไม่ไปด้วย
เอาดิมึงไม่ไปกูไม่ไปอ่ะ
ไอ้เฮียมึงรับแต่ฝรั่งเลยค่ะ
นี่ชัดๆเลยนะ
ไอ้เฮียมึงรับแต่ฝรั่งเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมขึ้นรถไฟก็ได้
ไม่ไปก็ได้วะไปคันอื่นดีกว่า
ไปคันอื่นดีกว่า
ห้องตาย
ชัดเจนนะ
ตาย
ไปเถอะ
ไปเถอะ
น้องดักวิงดักของเรานะฮะบอกว่าส่วนน้องฝนบอกว่า
ยายมึงเกิด
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะโบกคันใหม่ก็ได้
ไม่ไปก็ไปไม่ไปก็ไปไม่ไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไปกูจะขึ้นนะกูจะขึ้น
กูจะ
ไม่ไป
กูจะขึ้น
บอกว่าส่งรถตลอดเลยอ่ะไม่รู้คือแบบส่งทั้งวันเลยหรือไงหรือแบบอะไรไม่เข้าใจก็จะกลับบ้านนึกออกปะคือมันก็ดึกแล้วไม่ใช่แบบปฏิเสธไม่ได้ไปง้อซะหน่อยแบบนึกออกปะไม่ได้ไปขอเงินเขากิน
ใจเย็นนะใจเย็น
อะไรวะ
อะไรวะ
ไม่ไปวะ
ทำไมไม่ไปอ่ะพี่มึงไปไหนไปด้วยไปด้วยกันไปสบายนะพี่นะ
ไปสบายเลย
ไปได้เถอะก็ไม่ไปก็ไม่ต้องไปค่ะเรียกคันอื่นได้มีเยอะแยะค่ะ
ถ้าเขาไม่รับก็ไม่น่าจะออกมาขับ
ถ้าอย่างนี้ก็อย่ามาขับเลยครับ
เพราะหนูไม่ใช่ฝรั่งใช่ปะคะ
เพราะหนูไม่ใช่ฝรั่งใช่ปะ
หนูไม่ใช่แต่กูพูดอังกฤษได้นะกูพูดได้อ่ะ
ไม่ไปไม่รับแล้วจอดทำไม
ไม่ไปไม่รับจอดทำไม
ไม่ไปก็ได้
ไม่ไปก็ได้
ไม่ไปแล้วมาขับทำไม
ไม่ไปไม่ขับทำไม
ทำไมอ่ะ
ช่วยรับหนูเถอะ
รับกูเถอะกูรีบกูรีบ
ควายจริงๆ
ควายจริงๆนะครับผม Fuck you
แปลว่าผมรักคุณ
ครับผมใช่ครับผมก็รักกันไปนะครับคันตา
พี่สองคนเนี่ยอาสาจะมาโดนลงโทษแทนแท็กซี่ซึ่งจะมีบทลงโทษแบบ A กับ B น้องอยากจะให้ใครโดนบทลงโทษแบบ A และใครโดนบทลงโทษแบบ B ครับผม
เลือกมาโอเคป่ะ
ใครที่มันแกล้ง
อย่าไปชี้นำน้องเขาใคร A หรือ
ใครที่มันแกล้งเอากระเป๋าน้องไป
B A
โอเค
โอเคโอเค
ใครก็ได้
เฮ้ยเราใจตรงกัน A กับ B
โอ้โห
ให้พี่ A เลย
ครับผม
เอาเหมือนเขาก็ได้
A 2
A B
ครับผมน้องครับ
ครับก็พี่ให้เป็น A พี่
วันนี้ A แล้วกัน
วันนี้ A
A
A
พี่ A
ครับผม
พี่ B
พี่ B 2ก็ได้ครับผม DJTumza โดนไป A 2นะครับส่วนดีเจคุณดีเจตอนไหน
พี่โดนบทลงโทษ A แล้วพี่
ครับ
B
คนละ A
คนละ A คนละ B
โอเค
A
โอเคครับผม
A B
A กับ B
สมริกันตันนอริตันริตัมมาตัมมา
A กับ B
ก่อน
B กับ
A กับ A
กู A
A 2
A B A
B A B A A B ค่ะ
สุดท้าย
B ค่ะ
พี่ A พี่ B
ให้พี่คนเนี้ย B ค่ะ
B
โอเค
A แล้วกัน
ตอนนี้นะฮะตั้มซ่าแม่งไปแล้วฮะไปแล้ว
A แล้วก็ B B แล้วก็ A
มึงจะให้ความหวังพี่ทำไมเดี๋ยวเราจะให้คุณปามี่เนี่ยร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนะฮะ
จาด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 า
พี่เลือก A แล้วกันพี่ B
ผลสรุปคะแนนการโดนลงโทษ คุณ Ake ividTV โดน A ไป 19 คะแนน และโดน B ไป 12 คะแนน ส่วน DJTumza โดน A ไป 12 คะแนน และโดน B ไป 19 คะแนน เพราะฉะนั้นคุณ Ake ividTV จะต้องโดนบทลงโทษ A นั่นก็คือเอาแป้งโรยหัวแล้วตบด้วยถุงเท้า ส่วน DJTumza ต้องโดนบทลงโทษ B นั่นก็คือต้องวิ่งตะโกนดังๆว่าผมขอโทษที่ไม่รับผู้โดยสาร
และตอนนี้ถึงคิวแล้วนะครับสำหรับบทลงโทษ A นั่นคือตบหน้าด้วยถุงเท้านี่แหละเอางี้ถอดถุงเท้าที่เขาใส่ดีกว่านะฮะถอดมาถอด
ทั้งวันแล้วนะทั้งวันแล้วนะ
ถอดมา เอามาทีมงานใส่มาเอาแป้งโรยหัวแป้งโรยหัว หมดเลยก็บทลงโทษ ก็บท ไม่มันน้อยไปเปล่าเฟรมคือเยอะกว่านี้หน่อย พร้อมยังครับผม
กูไม่พร้อมนะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ไม่ตาย
เอากี่ทีดีกว่ากี่ทีไม่ได้1 2 3 สอง ตีเลย
บางทีกูก็ไม่ได้อยากขาวขนาดนั้น
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะโดนทำโทษกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตรงสะพานเชื่อมที่ไหนวะเซ็นทรัลเวิลด์ยามแม่งไล่นะครับเดี๋ยวตั้มซ่าจะลงไปข้างล่างเดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวจะตะโกนขึ้นมาใส่แท็กซี่เลยดูนะเดี๋ยวจะไปละ วันนี้แท็กซี่ไทย <laughs> สวัสดีแท็กซี่ไทยทำไมไม่รับผู้โดยสารทำไม คนมองกูเต็มเลยอะไรนะวิ่งเหรอ โอ้ โย คนเต็มเลย ขอโทษครับ ขอโทษที่ไม่รับผู้โดยสารกูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษที่ไม่รับผู้โดยสารกูเป็นแท็กซี่แต่กูไม่รับผู้โดยสารเลยอะ กูไม่รับผู้โดยสารกูขอโทษ กูขอโทษครับขอโทษจริงๆผมเป็นแท็กซี่เนี่ยผมไม่รับผู้โดยสารผมจะไปส่งรถผมจะไปเติมแก๊สบางครั้งอะ ผมอยากจะไปรับแต่ฝรั่งอะผมอยากจะรับแต่ฝรั่งคุณเข้าใจไหมครับแต่ว่าผมขอโทษผมขอโทษจริงๆครับ ผมขอโทษ ผมรับแต่ฝรั่งเข้าใจไหมครับผมอยากจะไปเติมแก๊สบ้างแต่ว่าผมขอโทษผมขอโทษขอโทษจริงๆครับขอโทษผมขอโทษผมขอโทษครับที่ไม่รับผู้โดยสารครับกูมันกาก กูไม่รับผู้โดยสาร และนี่คือรายการ และนี่คือรายการเตะปาก
กูก็ไม่ได้อยากขาวขนาดนั้น ขาวไป
วันนี้นะฮะก็เราก็ได้รู้แล้วว่าคนไทยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเจอกันแทบจะ 100%อ่ะปฏิเสธใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าผมก็อยากจะพูดนะฮะว่าแท็กซี่ผมกล้ายืนยันนะครับตัวผมเองเลยว่าแท็กซี่จริงๆแล้วว่ามีแท็กซี่ที่ดีเนี่ยเยอะมากนะฮะผมให้เลย 80% เป็นแท็กซี่ที่ดีไม่ว่าจะเก็บของได้มาคืนไม่ว่าจะลดค่าโดยสารสิ่งที่ผมเจอมาหมดแล้วไม่ว่าจะพูดดีอัธยาศัยดีก็เจอมาแล้วแต่ว่าแท็กซี่ส่วนหนึ่งที่ปฏิเสธผู้โดยสารนี่แหละครับ
ถูกต้อง
เป็นคนที่ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยแท็กซี่ส่วน
เสีย
เสียหมดใช่จริงๆแล้วเนี่ยสังคมไทยเนี่ยก็ยังมีคนดีอีกเยอะ
จริง ใช่
มันอาจจะขาดอะไรบางอย่างการอบรมหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะถ้าเกิดมีหน่วยงานหรือมีที่อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ ก็ช่วยเหลือกันเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไรทำไมเราถึงไม่รู้
อย่าห่วงแต่ว่ารับฝรั่งรับคนใกล้ๆไปส่งใกล้ๆเพื่อที่ได้เงินเร็วๆหรืออะไรเงี้ยนะครับคนที่เดือดร้อนมันมีเยอะคุณคิดดูเนี่ยรอรถเมล์สมมติผมเคยนะยืนรอรถเมล์อยู่แม่งรถเมล์ก็ไม่มาพอเรียกแท็กซี่เสือกไม่ไปอีกแท็กซี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการที่แบบเราจะเดินทางไปไหนมาไหนแต่จริงๆแล้วมันเสือกไม่ใช่ไง มันกลายเป็นมอไซค์รับจ้าง หรือการเดินไปอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกที่คิดว่าดีกว่าการเรียกแท็กซี่อ่ะ
ใช่ครับแล้วคุณลองนึกดูนะฮะสมมุติว่าในวันหนึ่งคุณเป็นคนขับแท็กซี่แล้วคุณไปหาหมอคุณบอกหมอว่าคุณเป็นไส้ติ่งแต่หมอกลับบอกว่าเฮ้ยโรคนี้หมอไม่รับรักษามันไม่คุ้มหมอรักษาเฉพาะโรคที่คุ้มคุณว่าคุณจะโมโหไหม
มันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนะครับทุกอาชีพมีจรรยาบรรณนะครับจรรยาบรรณที่ดีที่สุดของการเป็นแท็กซี่คือไปรับผู้โดยสารไปส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องการนะครับ
และสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะครับ Ake ividTV นะฮะแล้วก็ DJTumza นะครับยังยืนยันว่าจริงๆแล้วอ่ะแท็กซี่ดีๆในเมืองไทยอ่ะมีเยอะมากกว่าแท็กซี่ที่ไม่ดีก็เป็น EP 1นะฮะของเราที่มาสำรวจนะฮะแล้วก็ยอมโดนทำโทษแทนสำหรับพวกคุณที่ไม่รับผู้โดยสาร พบกับ EP ต่อไป
ใช่ EP 2 กับตั้มซ่าและ Ake ividTV กับรายการเตะปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ